สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินตำกล้วยทะนีในใส่บักเขือคืนน้ำยายติ๋วจ้า อยากกินหลายลูกสาวไปหาซื้อมาจานนี้ไม่แพงนะคะ50 บาทจ้า แซ่บๆจ้า แซ่บมากจ้า ใส่บักเขือคืนใส่ผิวบักนาวจ้า แต่ว่าท่านยายติ๋วตำกินเอายายติ๋วจะเอามะยมใส่ มันจะได้น้ำเยอะๆ แซ่บๆจ้ะ มา ตำกล้วยทะนีใน หุบน้ำหุบน้ำ เผ็ดได้ที่แล้วจ้ะ
กินข้าว15 นาที
<coughs> ผู้ใดบอกกะแอมกินตำกล้วยทะนีในเพิ่นว่าเป็นปอบว่าซั่น <laughs> ยายเริ่มกะแอมแล้ว เห็นไหมมะนาว กินเลยเด้อจ้ะพี่บักนาวก็กินเลย แซ่บ มาเด้อจ้ะเด้อกินน้ำแม่ติ๋วเด้อ
เอาไข่ไหม หนูกินไส้กรอก เอาไหมไข่
กินตำกล้วยกินข้ามใหญ่บ่ได้เด้อจ้ะ มันสิสมัคร อยากมาเป็นเดือนแล้วจ้ะ
กินข้าว
แซ่บมากแซ่บมาก พริก15 เม็ดว่าซั่นจ้ะพริกจินดา15 เม็ดพริกแห้งนะคะ ก็คืนแบบบ้านยายติ๋วเลย แซ่บๆจ้ะแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ ยายติ๋วจะกินต่อ น้ำตาพังละ <laughs> จ้าพี่น้องจ้าน้ำตาออก เผ็ดหลาย ยายติ๋วจะขอจบคลิปอยากจะกินต่อ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากินตำกล้วยทะนีในนะแม่ติ๋วจ้า แซ่บๆเลยจ้า love love ทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้าเผ็ดจะหลงลืมจ้าพี่น้องจ้าน้ำตาไหลแล้ว บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายยายติ๋วจะไปเซลต่อจ้า